แต่ไม่มีหน้าใช่ปะ
ไม่มีไม่มี โอเค
สามสี่ดีดิด
เดี๋ยวจะนะ ไม่เป็นไร
นี่
ชอบชอบลิปสติกกิฟ ถ่ายจริงเหรอพี่
ถ่ายจริงถ่ายแล้วไง
ถ่ายแล้วแล้วไงต่อ
อย่างนี้
ทำกระโปรงค่ะนี่ทำกระโปรง
อ๋อ
เอาฉีกเชือก
นี่นี่ทำอะไรกันอยู่
ตัดซาว
มาค่ะ
โอเค
I reckon it's again my turn to win some or lose some, but I
โอ้
won't hesitate.
เออ
พี่นัท
เออ
ไม่เหรอพี่นัททำอะไรคะ กำลังซ้อมเต้น
อ๋อกันอยู่
เออกำลังซ้อมเต้นอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ลืมมานะคะ พี่ก้องหนูเขิน สวัสดีค่ะ งานดีสนุกแน่เลยค่ะ อย่าลืมมานะคะ
มาเที่ยวงานเยอะๆนะพรุ่งนี้มาแน่นอน
ไปดูดูไป ดูรุ่นพี่ตรงนู้นดีกว่า
Open up your mind and see like me. Open up your pants and your feet. Look into your heart, did you find love, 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 love? Listen to the
เออหาดิ
พี่ทำอะไรกันอยู่คะ
ทำอะไรกันอยู่นะ
เขย่าอีแชทค่ะ
พรุ่งนี้เด็ดแน่
พรุ่งนี้นะคะ มีงานหิ่งห้อยที่คณะดิจิทัลมีเดียนะคะ ยังไม่ได้ทาปากเลยอ่ะ เออ พี่หนูยังไม่สวยเลย แป๊บนึงแป๊บนึง
Love, love.
คิดว่ากูอายปะล่ะกูอยู่มายันป่านนี้แล้วเนี่ย พรุ่งนี้นะคะก็มางานหิ่งห้อยที่คณะดิจิทัลมีเดียได้นะคะ
เออ
บ๊ายบายค่ะ เต้นเขย่าอีแชทค่ะ
เขย่าท่าไหนวะ อันนั้น
ค่ะก็พรุ่งนี้มางานหิ่งห้อยที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมกันด้วยนะคะ มากันเยอะๆ
Each shot, this is our
เอา <laughs> หนูลืมโชว์มาอีกอย่างหนึ่งค่ะ
and your
เดี๋ยวไปดูฉากกัน
โอเคไป
บ้านฉันกินอาหารเป็นประจำทุกวัน กินแกงส้มชอบที่สุดเลย พรุ่งนี้ก็ไม่จะไม่ได้กิน เพราะว่าจะมางานหิ่งห้อยนะจ๊ะ งานหิ่งห้อยเริ่มตอนห้าโมงเย็น
อันนี้ไฟไฟ
จบก็ตอนสามทุ่มครึ่งพอดี
ของมหาลัยไม่ใช่ของเรา
โอเค
อยากให้มากันทุกคนให้ดี
โอเค
มีฉากด้วยเป็นกาแล็กซี่
อาจารย์ก็มากัน
อ๋อเออ
ปาร์ตี้หิ่งห้อยนะคะ ตอน งานแต่งงานของหิ่งห้อยอวกาศ
ใช่ถูกต้อง
ซุ้มซุ้มซุ้มเข้างานเราพรุ่งนี้เสร็จ
ใช่
จากคืนนี้แหละ
โอเค
แล้วไงต่ออีก
บาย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 
มีการแสดงของทุกๆชั้นปี ปีนี้อาจารย์ก็มีนะจ๊ะ อยากให้มาดูกันให้นะจ๊ะ พอแล้วคิดไม่ออกแล้ว
อยากบอกว่าฟินมากแบบเป็นอะไรที่ไม่เคยมีใครเจอมาก่อนความท้าทายแบบตื่นเต้นระทึกใจแบบสุดยอด
ค่ะก็พรุ่งนี้มางานหิ่งห้อยที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมกันด้วยนะคะ มากันเยอะๆ
โอเค
นะจ๊ะนะ ไม่เป็นไร
Well, you don't don't me and you bet I felt I try to be sure, but you so hot and I maintain.